อือหือมาอยู่กับผมคนเดิมนะก็มาเริ่มกันต่อเลย ลองว่า โอ้ มีกล่องของขวัญด้วย ลองว่าวันนี้เราจะเล่นได้ ตามปกตินะ ไม่ใช่ลืมอัดจบเลยนะ อ่า ดูจากทรงแล้วด่านนี้น่าจะเล่นสองรอบ อืม ผม <laughs> ผมวางเอากล่องของขวัญเฉยๆฮะ อันนี้เราก็ต้องเอา ไว้ข้างหน้าเพื่อมีความเร็ว โอ้เป็นเพลงที่มันใช้ได้ รู้สึกว่าเครื่องเรียนจะ เครื่องเครื่องจะดังไปนะ ก็ อ้าวสวัสดี Angry Bird ไม่โดน ไม่โดน ไม่ถึง รู้สึกว่ามันจะแรงเกินไป ขอแค่หนึ่งดาว แค่นี้หนึ่งดาว ถึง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  แต่ติดฮะ นี่ Angry Bird กำลังจ้องเราอยู่ เฮ้ย เราไม่รอด เออแรงเกินไป ได้สองดาว โอเคฮะ <laughs> เราจะเอาดาวเดียวเข้าใจไหม ไม่ไม่เราจะเอาดาวแรกไม่ใช่ดาวเดียว <laughs> นี่ไปดาวอีกดาวหนึ่งเลยเนี่ย อันนี้หยุดก่อน ไปเลย ถึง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 แล้วโอเค ผ่านยังไงได้ด่านนี้ เป็นด่านที่ดีฮะ เรียบร้อย ไปฮะ ไปด่านต่อไปกันเลย ด่านนี้ก็ รู้สึกว่าเป็นด่านที่ใหญ่พอสมควร ไม่มีอะไรใช่ไหม มีกล่องของขวัญ รู้สึกว่าจะเป็นไอติมมาฉากหลังเนาะ นี่ฮะ นี่นี่เป็นกล่องของขวัญ ถูไม่ใส่เลย <laughs> น่าจะเล็งเหมือนเดิม หมู หมูไอ้นี่ เขามี อ่า เราต้องใช้สองอันนะ จาก จากดู จากการดูมันต้องข้ามเส้นชัย อ่า ข้ามเส้นชัยปุ๊บ เอาไว้ล้อ ล้อไหนดี ล้อหน้าแล้วกัน ล้อหน้าล้อหลังต่างกันอยู่นะฮะ แต่ว่า แยกไม่ออก โอเค ก็ลองใช้ไปก่อน ถ้าล้อหน้าก็ใช้ได้ก็โอเค โอเคครับ จังหวะนี้ไปแล้วฮะ อือหือ หนึ่งทีเต็มสูบ อ่า ปั่น ปั่นตีลังกาช่วงนี้ไม่ได้แล้ว ข้ามได้ไหมได้อยู่แล้ว โอเค นี่กล่องควันได้เลยไหม อ๋อ อ่าได้ของของใหม่ สองอันเลยฮะ สองใหม่สองอันเลย หยุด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  โอเค ผ่านอย่างสวยงาม นี่เรียบร้อยฮะ ตรงนี้เราจะไม่ใช้เครื่องยนต์ นี่เรียกเครื่องยนต์อะไรเครื่องยนต์ <laughs> เรียกเครื่องยนต์เหล็กก็ไม่ใช่ เครื่องยนต์ทองแดงนะฮะ เราก็เดินเครื่องเต็มสูบเหมือนเดิม ดูซิว่าเราจะผ่านโค้งนี้ไหม ได้ฮะ ได้ฮะ โอเค ผ่านฮะ นี่เราก็หยุดสิ อ่า ผ่านอย่าง สบายสบายแบบนี้ อือหือสามดาว เออด่านนี้เป็นวงกลมเป็นเกลียวนะ ไม่มีโครงกระดูกก็ได้ แต่นี้ก็พยายามทำผ่านให้มันเป็นเกลียว มีของเต็มเลยนะ เอาอะไรดี อืม หมูไว้ตรงกลาง นี่ไว้นี่ อือฮึ ล้อ เราไว้อย่างนี้เปล่า แล้วเครื่องยนต์ มีเครื่องยนต์อะไรบ้าง เขามีห้ามใช้เครื่องยนต์เหล็ก แต่ว่าเราต้อง น่าต้องขึ้นไปเอาดาวก่อน งั้นผมเอาดาวก่อน อ่าฮะ มีนี่ด้วยหนึ่งอัน เอาไปทำอะไร นี่เหรอ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ได้เยอะ โอเค ปล่อยเครื่องยนต์ไปเลยฮะ โอ้ เรา เรา เครื่องผิดทางครับ เครื่องผิดทาง แล้วต้อง ทางนี้ฮะ ทางนี้ ใช้ได้อยู่พอสมควร เราน่าจะสร้างอย่างนี้แหละ อ่า ทีนี้จะใช้เลยฮะ อืม รู้เครื่องมีความเร็วใช้ได้ แต่ไม่ผ่านโค้งนี้ โอ้โห หรือว่าเราต้องเปิดเครื่องไปด้วยให้มันช่วย หรือเปล่า ดูจากทรงเหมือนจะ ได้นะฮะ ได้ฮะ ผมเปิดเครื่องไปด้วยนะฮะ ถึงมันจะช่วย โอเค ทีนี้เราห้ามใช้ ห้ามใช้เครื่อง ห้าม ห้ามใช้เครื่อง นะฮะ แล้วก็อัน อันนึงก่อน โอเค มันไม่พังฮะ โอเค เราได้สามดาวแล้ว ทาดา เป็นด่านที่ง่ายฮะ โอ้โอ้โห รู้สึกว่าเราต้องขึ้นไปนะฮะ ขึ้นไป ขึ้นเลยฮะ ขึ้นไป นะฮะ แล้วทางนี้มัน ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย เราว่าเราไปได้ อืม ถ้าขึ้น อ่ะฮะ โอ้โห ไปไกลอยู่ พังเลย เอาไปเรื่อยๆฮะ ต้องมีจังหวะที่ถูกต้อง อ้าว เรียบร้อยฮะ สุดยอด แต่มันไม่ต้อง มันห้ามพัง ต่อไปห้ามพัง ลองดูสิ เออ อย่างนี้ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ ไม่พัง ไม่พัง แต่เวลาเกินนะ โอเคเราว่าอย่างนี้น่าจะผ่านแล้วฮะ เอ็งพังอะไรตอนนี้มั่ง เย่มามาดีฮะ เชื่อผม ผมมั่ว อ่าฮะ โอเค เราผ่านแล้วฮะ เรียบร้อย อันนี้เหมือนจะชนแต่ไม่พังมันดีจริงๆโอเคเราไปเล่นด่านพิเศษหนึ่ง โอ้ด่านใหญ่มาก โอ้เราล็อกหมูนี่ ด่านใหญ่มากฮะ โอ้โหกล่องอยู่ข้างบนนู่น มีแมงมุมนะ วันนี้เราก็น่าจะแพทเทิร์นเดิมฮะ รอไว้ข้างหน้าฮะข้างหลังอาจจะ หงายหลังได้อ่ะ มีหลักการหน่อย ปิดไปได้ โอเคอันนี้ก็เร่งเครื่องสุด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 ตีนนะ โอเคไปเรื่อยๆฮะจังหวะนี้ เครื่องแรงมากฮะ เครื่องแรงเครื่องแรงขึ้นไปขึ้นไปอ่าฮะ หยุดไปต่อ ไปสุดอยู่ที่นี้เออเราลืมซูมภาพออกเอาเอาเอาไม่ถึง ขึ้นไปเลยฮะ ขึ้นไปเลยนี่เราลืมซูมภาพออกอีกแล้วเนี่ย อ่าทีนี้ซูมซูมเข้าไปหน่อยอันนี้เราก็พยายามถอยหลัง อันนี้ผมเห็นว่ามีกล่องอยู่อีกหนึ่งกล่องนะตรงนี้ใช่ตรงนี้มีกล่องอยู่ รู้สึกว่าเราจะหงายหลังไม่ไม่ฮะโอเคเราน่าจะผ่านอย่างง่ายได้เรียบร้อย เราผ่านแล้วฮะ สามดาวเต็ม นี่เรามาเริ่มด่านสุดท้ายประจำวันนี้ ดูซิมันจะยากขนาดไหนอ่ะฮะ มีกล่องอยู่ข้างๆ กล่องอยู่ข้างๆเราใช้ร่มได้ไหมได้ อย่างนี้ได้ไหม เราเรามาเพิ่มเพื่ออะไรกัน โอเค หยุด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  โอเคเราทีนี้เราก็โอเค ลมพังเรียบร้อย กะจะให้เตียงกาติดหลบเราใช้ร่มเดินทางเอา โอ้เอ้ยไม่พังแล้วไม่พังแล้ว นี่เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้ว เรียบร้อยผ่านเลย yes มาแล้ว ส่งดาวเรียก ลอรีส ทุกวันเองไม่ให้ความร่วมมือ ได้แล้ว ได้แล้วติดขวด โอ้ยขวดมาอะไรเอ่ย ไอ้ขวดบ้าเองทำอะไรเนี่ย เออเราต้องรู้วิธีเวลาการปล่อยฮะ เราได้แปดวิจนได้ อ่า วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะฮะ ขอบคุณ ขอบคุณที่ ดูมาจนถึงตอนนี้นะ ก็แค่นี้ก็ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับผม